สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากแฟนมวยเช่นเคยในวันนี้ก็เป็นมวยดีวิถีไทยนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีโดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยดีวิถีไทยนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วถ้าไม่ถูกใจเส้นมือเท่านั้นนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเช็คเนื้อตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงกับเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรตนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่ามวยดีวิถีไทยนะครับในสัปดาห์นี้มีใครขึ้นชกกันบ้างศึกมวยดีวิถีไทยนะครับประจำวันอาทิตย์ที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับฝ่ายแดงก็คือเป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับแสงตะวันลูกเขาขวางพิกัดหนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์คู่ที่สองนะครับฝ่ายแดงก็คือศรีธนนชัยซูจีบะหมี่เกี๊ยวส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสมิงเดชโรงเรียนกีฬาราชวินิตพิกัดก็คือหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับและคู่ที่สามนะครับเป็นรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือเลิศศิลาจิตเมืองนนท์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับรุ่งราวีสิทธินิวัฒน์พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์นะครับส่วนคู่ที่สี่นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือจรวดศึกสจชิดแปดริ้วส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับอเล็กจิตเมืองนนท์พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเก้าปอนด์ต่อหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดปอนด์นะครับคู่มวยก็ตามรายการดังนี้นะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด subscribe และก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับและสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่ชอบการลงทุนนะครับชอบลุ้นชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับ แอท พี เค สองสี่ พักยกระบบใหม่มีครบทุกกีฬาลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงบริการดี แอท พี เค สองสี่ ครับ เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยดีวิถีไทยนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีโดยประมาณนะครับณเวทีจิตรเมืองนนท์โยคะบ็อกซิ่งสเตเดียมแล้วก็ทำการถ่ายทอดสดนะครับผ่านช่อง พี พี ที วี เอช ดี ช่องสามสิบหกมาให้แฟนมวยได้ลุ้นกันทางบ้านด้วยนะครับ มาเริ่มที่คู่ที่หนึ่งนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือเป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับหรือว่าเกียรติบ้านไผ่ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับแสงตะวันลูกเขาขวางนะครับพิกัดก็คือหนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงเป๊ปซี่นะครับเป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์นะครับวัยสิบแปดปีปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับอยู่ที่บางพลีสมุทรปราการนะครับมีคุณสุนทรเพชรเลื่อนนะครับเป็นหัวหน้าคณะเป็นมวยขวานะครับเข่าปั้มตีเหนียวแน่นไล่แขนขวางค้ำแทงแรงนะครับหลักเหลี่ยมดีนะครับหมัดศอกคมนะครับเป็นมวยประเภทเข่าในเหนียวแน่นส่งแข็งแรงนะครับสามฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงเป๊ปซี่นะครับก็มีชนะคะแนนภูมิพยัคฆ์ปอเปาอินนะครับที่เวทีจิตเมืองนนท์ หลังจากนั้นนะครับแพ้คะแนนเด็กเมืองชนพีบุญหลายที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับวันนั้นเป็นการชิงแชมป์มินิมัมเวทร้อยห้าปอนด์เวทีจิตเมืองนนท์ด้วยนะครับแพ้ให้กับเด็กเมืองชนครับก็ไม่ได้แชมป์ไปนะครับล่าสุดนะครับชนะคะแนนเมาคีเล็กออูดอุดรที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับสามฟอร์มหลังสุดก็ค่อนข้างดีนะครับชนะสองไฟแล้วก็สะดุดแพ้หนึ่งไฟครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับแสงตะวันนี่เป็นนักชกจากจังหวัดราชบุรีนะครับวัยสิบแปดปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ลูกเขาขวางที่จังหวัดราชบุรีนะครับมีคุณมงคลนาคเนียมนะครับเป็นหัวหน้าคณะและก็เป็นผู้จัดการเป็นมวยขวานะครับประเภทบู๊เปิดเกมเตะขาต่อยหมัดเจาะยางฟันศอกรุนแรงนะครับปั้มตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งนะครับบูดุดันนะครับเป็นมวยประเภทกระแลกกล้าสวนหัวจิตหัวใจเกินร้อยนะครับเชิงไม่สนชนลูกเดียวนะครับสามฟอร์มหลังสุดก็มีแพ้คะแนนนิชาววอวิริยกุลนะครับที่ศึกจิตเมืองนนท์ท็อปนิวนะครับหลังจากนั้นนะครับชนะน็อกยกที่สองครับเพชรขุนศึกสอประวัติเมืองออมสินนะครับศึกจิตเมืองนนท์ท็อปนิวนะครับล่าสุดนะครับแพ้คะแนนนิชาววอวิริยกุลนะครับในศึกจิตเมืองนนท์ท็อปนิวนะครับสามฟอร์มหลังสุดนี่ชนะเพียงแค่หนึ่งไฟแล้วก็สะดุดแพ้ไปสองไฟนะครับเทียบกันที่สามฟอร์มสุดท้ายของทั้งคู่ทางด้านฝ่ายแดงจะดูดีกว่านะครับฟอร์มทางด้านฝ่ายแดงจะดูดีกว่านะครับส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดฝ่ายน้ำเงินสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบนะครับฝ่ายแดงก็จะดูสูงร้อยกว่านะครับสถิติการชกมวยฝ่ายแดงชกห้าสิบฝ่ายน้ำเงินชกสามสิบฝ่ายแดงก็ชกมาเยอะกว่านะครับน้ำหนักปล่อยๆนี้เท่ากันนะครับห้าสิบสองกิโลกรัมด้วยกันทั้งคู่นะครับฟอร์มของทางด้านฝ่ายแดงดูดีกว่านะครับแต่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินอย่างที่เรียนแจ้งเอาไว้นะครับต้นๆประเภทซ้ายนับขวาน็อกนะครับบู๊เปิดเกมชวนทะเลาะกระแลกกล้าส่วนนะครับต้นๆก็ถือว่าเป็นนักมวยที่มีอาวุธหนักแรงต้นๆอันตรายหนึ่งคนเลยนะครับแต่ถ้าผ่านสามยกไปแล้วไม่รับลนนะครับผมดูว่าเข่าในทางด้านฝ่ายแดงนะครับเป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวน่าจะทำได้ดีกว่าถ้าประกบวงในนะครับเข่าในของทางด้านฝ่ายแดงเป๊ปซี่เหนียวแน่นกว่าครับและที่สำคัญวันนี้ดูสูงกว่าลอยกว่าด้วยนะครับบทเบียดไปแล้ววันนี้ก็เลยชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวใหญ่ยาวกว่าเข่าในดูเหนียวแน่นกว่านะครับต้นๆไม่พลาดหลับหล่นไปก่อนไปปลายน่าจะอาศัยเข่าในเหนียวแน่นนะครับบทเบียดปั้มตีนะครับล็อกรัดตีไปเรื่อยๆนะครับน่าจะเอาชนะแสงตะวันลูกเขาขวางไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับคู่เปิดหัวของมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับ มาถึงคู่ที่สองนะครับทางด้านฝ่ายแดงคือศรีธนนชัยซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับหรือว่าน้องแว็กซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสมิงเดชโรงเรียนกีฬาราชวินิตนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงศรีธนนชัยนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดสกลนครนะครับวัยสิบหกปีฟิตซ้อมอยู่ที่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับมีคุณสุนทรเพชรเลื่อนนะครับเป็นหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยขวาเข่าเปิดเกมครับตกลัดตีปั้มฟัดลัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งนะครับบูดุดันสามฟอร์มหลังสุดก็มีชนะคะแนนโลมาออโต้อาวันนะครับในศึกเก้ามวยดีวิถีไทยหลังจากนั้นนะครับก็แพ้คะแนนจอมทัพสอทอเฮียวบางแสนครับในศึกจิตเมืองนนท์นะครับล่าสุดนะครับชนะคะแนนโลมาออโต้อาวันนะครับในศึกจิตเมืองนนท์ท็อปนิวสามฟอร์มหลังสุดก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับชนะสองแล้วก็สะดุดแพ้หนึ่งไฟครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสมิงเดชนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับวัยสิบเจ็ดปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่โรงเรียนราชวินิตบางแก้วนะครับมีครูประหยัดชัยรำนะครับเป็นหัวหน้าคณะและก็คอยดูแลนะครับกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนราชวินิตอยู่แล้วนะครับก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่นั่นนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับประเภทฝีมือครบเครื่องนะครับเปิดเกมสาดแข้งต่อยหมัดฟันศอกรุนแรงวงในปั้มตีเหนียวแน่นนะครับแต่ว่าช่วงหลังถือว่าฟอร์มยังดูสะดุดสะดุดอยู่นะครับ โดยที่สามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินสมิงเดชนะครับมีแพ้น็อกยกที่สามสั่งรบแดงพนมดงรักนะครับในศึกจิตเมืองนนท์ท็อปนิวหลังจากนั้นก็แพ้น็อกยกที่หนึ่งนะครับอนุสรณ์เล็กสิทธนายเคนะครับในศึกจิตเมืองนนท์ท็อปนิวล่าสุดนะครับแพ้คะแนน ดูเอ็นผู้กององค์ตอมอนะครับในศึกจิตเมืองนนท์นะครับสามฟอร์มหลังสุดนี้แพ้รวดมาทั้งสามไฟเลยนะครับฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับเทียบกันที่สามฟอร์มหลังสุดนะครับทางด้านฝ่ายแดงจะดูดีกว่านะครับเพราะว่าแพ้เพียงแค่ไฟเดียวส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับแพ้ทั้งสามไฟรวดเลยนะครับส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบฝ่ายน้ำเงินสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดนะครับฝ่ายแดงจะดูเหลื่อมๆนะครับชกมวยมาทางด้านฝ่ายแดงชกมาประมาณห้าสิบไฟฝ่ายน้ำเงินชกประมาณสามสิบไฟฝ่ายแดงก็ชกมาเยอะกว่านะครับแต่ว่าน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดงศรีชนนชัยนะครับก็ปล่อยๆอยู่ประมาณ ห้าสิบห้า ห้าสิบหกนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินสมิงเดชนะครับปล่อยๆประมาณ ห้าสิบแปดถึงห้าสิบเก้า เลยนะครับดูว่าน้ำหนักปล่อยๆของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับจะดูหนักกว่านะครับไฟล่าสุดของทั้งคู่นะครับทางด้านฝ่ายแดงศรีถนนชัยนะครับไฟล่าสุดชกไว้หนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับชกไว้หนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์เลยนะครับก็ดูว่าน้ำหนักปล่อยๆนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูหนักกว่านะครับหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์น่าจะเป็นเวทธรรมชาติมากกว่านะครับทางด้านฝ่ายแดงน่าจะปล่อยๆขึ้นมานะครับบทเบียดไปแล้วก็เลยชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับสมิงเดชโรงเรียนราชวินิตบางแก้วนะครับดูว่าฟอร์มไม่ดีก็จริงนะครับแต่ว่าเวทพิกัดดูใหญ่กว่านะครับแล้วก็ผ่านปะทะเบอร์ดีๆมาเยอะเลยนะครับถึงแม้ว่าจะแพ้มานะครับสั่งลบแดงพนมดงรักนี่ก็ปะทะมาแล้วนะครับก็ดูว่าผ่านเบอร์ดีๆมาเยอะกว่านะครับและที่สำคัญนะครับเวทพิกัดปล่อยๆดูใหญ่กว่าวันนี้ผมมองว่าน่าจะแจ้งเกิดเอาชนะคะแนนทางด้านศรีถนนชัยซูจีบะหมี่เกี๊ยวเรียกความมั่นใจได้สำเร็จนะครับคู่ที่สองนะครับของมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับสมิงเดชโรงเรียนกีฬาราชวินิตครับมาถึงคู่ที่สามนะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกนะครับทางด้านฝ่ายแดงคือเลิศศิลาจิตเมืองนนท์นะครับหรือว่าชื่อเก่าก็เดินชนเล็กแดงพนมดงรักนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินครับรุ่งราวีสิทธินิวัฒน์นะครับหรือว่าศักดิ์อินเตอร์นะครับหรือว่าบูสุราชพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์ครับทางด้านฝ่ายแดงเลิศศิลาเป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์วัย สิบแปด ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์ครับจังหวัดนนทบุรีมีคุณสมจิตแว่นแก้วนะครับแล้วก็ซอเอสุนทรีโลหะพืชนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะเป็นมวยซ้ายนะครับบูเปิดเกมนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงครับวงในคว้าคอล็อกรัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งบูดุดันนะครับหน้าเสือดีนะครับและที่สำคัญฟอร์มสดเลยนะครับสามไฟหลังสุดยังไม่แพ้ใครโดยที่สามฟอร์มสุดท้ายนะครับชนะคะแนนสายนครนายกหนุ่มสารยาในศึกเก้ามวยดีวิถีไทยนะครับหลังจากนั้นก็ชนะนอกยกที่สามฟีโน่ชอเกตวีนานะครับที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับแล้วก็หายไปเคลื่อนไหวที่เวทีภูธรบ้างนะครับหายจากเวทีเมืองกรุงไปประมาณสี่เดือนครับกลับมาไฟล่าสุดนะครับชนะคะแนนเอกบุรพาโอลูกอูนะครับในศึกจิตเมืองนนท์ท็อปนิวสามฟอร์มหลังสุดนี้ก็ชนะรวดทั้งสามไฟเลยนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับรุ่งราวีเป็นนักชกจากจังหวัดกระบี่วัย สิบแปด ปีนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่สวนน้ำทานคีรีนะครับที่จังหวัดกระบี่มีกำนันเจรพงษ์นุ่นนะครับเป็นผู้จัดการแล้วก็คอยดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยขวานะครับฝีมือครบเครื่องเตะขวาต่อยขวาดักเตะดักต่อยไล่แขนปั้มตีรุนแรงครับหมัดศอกคมสามฟอร์มสุดท้ายของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก็มีชนะคะแนนตะวันฉาย วี เค เขาใหญ่ในศึกจิตเมืองนนท์ท็อปนิวนะครับหลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนศรีนรงค์กกัมปนาทในศึกจิตเมืองนนท์ท็อปนิวนะครับล่าสุดนี้สะดุดแพ้น็อกยกที่หนึ่งราชมงคลแม่ทองใบรีไซเคิลนะครับที่จิตศึกจิตเมืองนนท์ท็อปนิวนะครับสามฟอร์มสุดท้ายก็ชนะสองแล้วก็สะดุดแพ้หนึ่งฝ่ายนะครับสรีระส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าฝ่ายน้ำเงินสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดก็ดูว่าฝ่ายน้ำเงินจะดูเหลื่อมๆนะครับชกมวยมานะครับทางด้านฝ่ายแดงชกเจ็ดสิบฝ่ายน้ำเงินชกหกสิบนะครับฝ่ายแดงก็ชกมามากกว่านิดหน่อยนะครับน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับห้าสิบแปดถึงห้าสิบเก้านะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับหกสิบเอ็ดถึงหกสิบสองนะครับฝ่ายน้ำเงินก็จะดูหนักกว่านะครับน้ำหนักปล่อยๆนะครับก็ต้องบอกว่าทางด้านฝ่ายแดงเลิศศิลานะครับจะได้เปรียบเรื่องหน้าเสือนะครับเพราะว่าเป็นมวยสายคนจัดนะครับแต่ว่าเวทพิกัดนี้ก็ถือว่าปล่อยขึ้นมานะครับไฟล่าสุดชกไว้หนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นก็เรือเวทีไปประมาณสี่เดือนที่เวทีเมืองกรุงนะครับเวทีเมืองกรุงก่อนหน้านั้นก็ชกไว้เพียงแค่หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เท่านั้นเองนะครับหายไปสี่เดือนกลับมาอีกทีหนึ่งชกหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์เลยนะครับก็ดูว่าน้ำหนักนี้เพิ่งจะขึ้นมานะครับก็ไม่น่าจะเป็นเวทธรรมชาติสักเท่าไหร่นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่สามไฟหลังสุดนี้ก็มีชกหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ชกหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์ครับก็ดูว่าเวทนี้น่าจะเป็นเวทธรรมชาติที่ชกอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเวทนี้ทางด้านฝ่ายแดงนะครับน่าจะเพิ่มขึ้นมานะครับน้ำหนักนี้เพิ่งจะขึ้นมานะครับแต่ว่าจะได้เปรียบเรื่องหน้าเสือบรรยากาศนะครับเพราะว่าเป็นมวยสายทีมงานคนจัดนะครับบทเบียดไปแล้วก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเลิศศิลาจิตเมืองนนท์นะครับน้ำหนักนี้เพิ่งจะขึ้นมาก็จริงนะครับแต่ว่าบรรยากาศดูดีกว่านะครับและฟอร์มสดกว่านะครับยังไม่แพ้ใครในสามไฟหลังสุดนะครับหน้าเสือน่าจะช่วยดันราคาได้นะครับคู่ขี้สูสีไม่น่าจะเสียเปรียบนะครับวันนี้น่าจะบทเบียดเอาชนะคะแนนลุ่งลาวีนิวัฒน์นะครับไปได้แบบสนุกคู่ขี้นะครับคู่ที่สามนะครับรองคู่เอกของมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเลิศศิลาจิตเมืองนนท์ครับมาถึงคู่ที่สี่นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือจรวดศึกสจวิชิตแปดริ้วนะครับหรือว่าเกียรตินาวีหรือว่าสิทธิ์คุณมะนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับอเล็กจิตเมืองนนท์นะครับหรือว่าเพชรลุ่งเหลืองพิกัดก็คือหนึ่งร้อยสามสิบเก้าปอนด์ต่อหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดปอนด์นะครับคู่นี้ฝ่ายแดงต่อน้ำหนักให้กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินสองปอนด์นะครับเพื่อความเหมาะสม ฝ่ายแดงนะครับจรวดศึกเป็นนักชกจากนครราชสีมาวัย ยี่สิบสี่ ปีนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิทธิ์คุณมะนะครับไม่ได้ซ้อมอยู่ที่เกียรตินาวีแล้วนะครับมาซ้อมอยู่ที่สิทธิ์คุณมะนะครับก็มีทางด้านสจวิชิตอ่องละออนะครับให้การสนับสนุนอยู่นะครับเป็นมวยซ้ายนะครับประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมขวางแทงแรงดักเตะดักแทงนะครับหมัดศอกคมหลักเหลี่ยมดีนะครับฟอร์มสดด้วยนะครับเจ็ดไฟหลังสุดนี้ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับโดยที่สามฟอร์มหลังสุดก็มีชนะน็อกยกที่สองแสงอาทิตย์หัวสะยิมนะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนแซซอสนะครับคาบูท็อป ในศึกวันลุมพินีนะครับล่าสุดนะครับชนะคะแนนโจเซฟจิตเมืองนนท์นะครับในศึกจิตเมืองนนท์ท็อปนิวนะครับวันนั้นจรวดศึกได้นับแปดในยกที่หนึ่งก่อนด้วยนะครับแล้วก็ประคองเกมเอาชนะคะแนนทางด้านโจเซฟไปได้นะครับสามฟอร์มหลังสุดชนะรวดมาทั้งสามไฟเลยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับอเล็กนี่เป็นนักชกจากประเทศอิตาลีนะครับวัย ยี่สิบสอง ปี ปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์นะครับจังหวัดนนทบุรีมีคุณสุจิตเว้นแก้วนะครับแล้วก็ซอเอสุนทรีโลหะพืชนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยขวานะครับประเภทครบเครื่องสูงยาวตีนหน้าแรงนะครับดักต่อยหมัดโยนเข่าแรงนะครับละหน้าเสือดีหลักเหลี่ยมดีมาศอกคมนะครับสามฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินอเล็กนะครับก็มีแพ้น็อกยกที่สองตะเภาแก้วสิงห์มาวินนะครับที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับในศึกมวยไทยวิถีถิ่นไทยนะครับแต่ว่าวันนั้นอเล็กไปเข้าเวรแทนทางด้านกุหลาบดำนะครับกุหลาบดำแจ้งถอนไปนะครับโปรโมเตอร์ผู้ประกบคู่มวยก็เอาอเล็กไปเสียบแทนการเตรียมตัวดูเป็นรองนะครับก็แพ้น็อกให้กับตะเภาแก้วไปในยกที่สองครับหลังจากนั้นนะครับกลับมาชนะน็อกยกที่สามผิวผ่องเกียรติทรงฤทธิ์นะครับที่จังหวัดนครปฐมนะครับในศึกจิตเมืองนนท์สัญจรนะครับล่าสุดนะครับแพ้คะแนนธงสยามเกียรติทรงฤทธิ์นะครับในศึกจิตเมืองนนท์ท็อปนิวสามฟอร์มหลังสุดนะครับชนะเพียงแค่หนึ่งไฟแล้วก็สะดุดแพ้ไปสองไฟเลยนะครับเทียบกันที่สามฟอร์มสุดท้ายทางด้านฝ่ายแดงนะครับดูดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับส่วนทางกันเลยนะครับเพราะว่าสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับยังไม่แพ้ใครเลยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินชนะเพียงแค่ไฟเดียวฟอร์มของทางด้านฝ่ายแดงดูดีกว่านะครับแต่ถ้าพูดถึงบรรยากาศหน้าเสือนะครับอยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับอเล็กจิตเมืองนนท์นะครับเพราะว่าเป็นมวยสายทีมงานคนจัดบรรยากาศหน้าเสือดูดีกว่านะครับและวันนี้ได้เปรียบน้ำหนักหนึ่งปอนด์ด้วยนะครับสรีระส่วนสูงนะครับทางด้านฝ่ายแดงสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าส่วนฝ่ายน้ำเงินสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าฝ่ายน้ำเงินจะดูเหลื่อมๆนะครับชกมวยก็ฝ่ายแดงชกมาประมาณหนึ่งร้อยไฟนะครับฝ่ายน้ำเงินชกประมาณเจ็ดสิบน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับจรวดศึกนี่อยู่ประมาณ หกสิบหกถึงหกสิบเจ็ดนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่อเล็กน้ำหนักปล่อยๆอยู่ประมาณ หกสิบเก้าถึงเจ็ดสิบ นะครับก็ดูว่าน้ำหนักปล่อยๆทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูหนักกว่าแล้วก็บรรยากาศหน้าเสือก็ดูได้เปรียบแต่จังหวะฝีไม้ลายมือนะครับหลักเหลี่ยมมวยผมมองว่าทางด้านฝ่ายแดงจะดูดีกว่านะครับเพราะว่าเป็นประเภทจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมดีนะครับมวยไทยด้วยหลักเหลี่ยมดูดีกว่านะครับและที่สำคัญฟอร์มสดกว่านะครับเจ็ดไฟหลังสุดนี้สดเลยนะครับยังไม่แพ้ใครเลยนะครับแปะต่อน้ำหนักก็จริงวันนี้ต่อน้ำหนักด้วยแล้วอาจจะต่อทั้งรูปร่างเลยนะครับก็ดูเสียเปรียบทั้งน้ำหนักและเสียเปรียบรูปร่างด้วยนะครับสำหรับทางด้านฝ่ายแดงก็ยังเชื่อไปที่ฝ่ายแดงนะครับจรวดศึกสจวิชิตแปดริ้วหลักเหลี่ยมมวยนะครับดูว่าได้เปรียบนะครับและฟอร์มก็สดกว่าร่างกายดูดีกว่าวันนี้น่าจะบทเบียดเอาชนะคะแนนทางด้านอเล็กจิตเมืองนนท์นะครับไปได้แบบสนุกคู่ขี้นะครับฝ่าหน้าเสือไปได้แบบสนุกครับคู่ที่สี่นะครับคู่เอกนำรายการของมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับจรวดศึกสจวิชิตแปดริ้วครับมาสรุปทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้นะครับคู่ที่หนึ่งนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับดูว่าเข่าในเหนียวแน่นกว่าครับคู่ที่สองนะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับสมิงเดชโรงเรียนกีฬาราชวินิตนะครับดูว่าน้ำหนักปล่อยๆดูหนักกว่าครับ คู่ที่สามนะครับรองคู่เอกชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเลิศศิลาจิตเมืองนนท์นะครับบรรยากาศหน้าเสือสายทีมงานคนจัดดูดีกว่าครับหน้าเสือดูดีกว่าครับและคู่ที่สี่นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับจรวดศึกสจชิดแปดริ้วหลักเหลี่ยมมวยบวกฟอร์มของนักมวยดูดีกว่าครับชอบไปที่ฝ่ายแดงจรวดศึกสจชิดแปดริ้วครับ สุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ